ข้าวไทยเนี่ยดังไกลไปทั่วโลกเลยนะคะ ประเทศไทยของเราก็ให้ความสำคัญกับข้าวมากๆ เราจะมีกรมการข้าวที่ดูแลเรื่องข้าวโดยตรง ซึ่งรวมถึงการต่อยอดผลผลิตข้าวไปเพิ่มมูลค่าให้แก่เกษตรกรด้วยนะคะ
ในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ข้าวไทยเราถือว่าเป็นแชมป์ในการส่งออก ต้องชื่นชมทางภาครัฐที่มีนโยบายที่ชัดเจนในการส่งเสริมชาวนา รวมไปถึงภาคเอกชนนะครับที่ช่วยกันในการทำการตลาด เนื่องจากว่าเรามีปริมาณข้าวในแต่ละปีที่ออกมาสู่ท้องตลาดนี่ก็ประมาณ สามสิบ ล้านตันข้าวสาร บางปีส่งออกได้ไม่ถึงก็จะทำให้ราคาข้าวในประเทศต่ำลง เพราะนั้นอีกทางหนึ่งที่เราจะลด supply ของข้าวลงก็หันไปแปรรูปซะเพื่อลดปริมาณของข้าวสารในท้องตลาดลง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าด้วย
ใช่แล้วล่ะค่ะ ถ้าอยากให้ข้าวมีราคาดีก็ต้องมีการพัฒนาต่อยอดเพิ่มมูลค่า ว่าแต่ว่ากองพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวมีภารกิจอะไรบ้างอะคะ
กองพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวมีหน้าที่ตั้งแต่วิเคราะห์วิจัยพัฒนากระบวนการแปรรูปข้าวในเชิงพาณิชย์ และก็มีกระบวนการส่งเสริมสนับสนุนในการเพิ่มมูลค่าข้าว การแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าว สนับสนุนการค้าข้าว โดยเฉพาะข้าวที่มีความต้องการที่เราเรียกว่าข้าว niche market เป็นข้าวพื้นเมืองหรือข้าว จี ไอ เพิ่มมูลค่าของการผลิตข้าวอินทรีย์ ต้องมีการพัฒนาต่อยอดโดยนำผลิตภัณฑ์ที่ได้จากข้าวอินทรีย์เนี่ยมาแปรรูปเพื่อให้ได้เพิ่มมูลค่าข้าวแทนที่จะขายเป็นข้าวเปลือก หรือเป็นข้าวสารธรรมดา
แหม ฟังอย่างนี้แล้วก็อยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าเราจะพัฒนาข้าวให้เป็นผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้างอะคะ
กองพัฒนาผลิตภัณฑ์เราเนี่ยได้มีการพัฒนาต้นแบบของผลิตภัณฑ์ข้าวมากกว่า แปดสิบ ชนิด มีทั้งที่เป็นอาหาร นอกจากนั้นก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่อาหาร ก็ได้แก่เอาข้าวเนี่ยเป็นส่วนผสมของการไปผลิตเป็นแชมพู ฟางข้าวก็เอาไปทำเป็นกระดาษ
โอ้โห ของดีๆ ทั้งน่ากิน น่าใช้ น่าช็อปให้กระจายทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย แม่ กว่าจะได้ของดีๆแบบนี้ ต้องช่วยส่งเสริมเกษตรกรยังไงบ้างอะคะ
ในกระบวนการของการออกไปส่งเสริมให้กลุ่มเกษตรกรนะครับ เราดำเนินการภายใต้โครงการเชื่อมโยงตลาดข้าวครบวงจร ก็ไปสนับสนุนตั้งแต่การฝึกอบรมในเรื่องของกระบวนการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆจากข้าว บางกลุ่มเราก็สนับสนุนเป็นครุภัณฑ์เข้าไปช่วยเพิ่มเติม เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเบื้องต้น นอกจากนั้นแล้วนะครับกระบวนการที่สำคัญเลยในการแปรรูปข้าวเนี่ยมันจะต้องได้รับการรับรองมาตรฐาน เพราะนั้นกระบวนการผลิตมันต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่ทางอย.กำหนดด้วยถึงจะนำผลิตภัณฑ์เนี่ยไปวางขายในตลาดที่เป็น Public ได้นะครับยกตัวอย่างทางอีสานก็จะมีกลุ่มออร์แกนิกฟาร์มจากพันธุ์ข้าวพื้นเมืองผกาอำปึลข้าวมะลินินสุรินทร์นอกจากนั้นก็มีกลุ่มข้าวหาง แล้วก็เอาข้าวหางเนี่ยไปทำเป็นข้าวเกรียบข้าวไรซ์เบอร์รี่ และก็ทำคุกกี้จากข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ย
ของดีๆแบบนี้เห็นทีผู้บริโภคอย่างพวกเราต้องรีบไปจัดกันแล้วล่ะค่ะ ว่าแต่ว่าจะอุดหนุนกันได้ทางไหนบ้างอะคะ
ในส่วนหนึ่งที่เป็นกิจกรรมที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการจำหน่ายสินค้าที่แปรรูปขึ้นจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหรือกลุ่มเกษตรกรที่เราเข้าไปส่งเสริมนะครับก็คือกิจกรรม Rice Shop เป็นร้านค้าของทางกรมการข้าวเราเราได้รวบรวมข้าวที่มีมูลค่าสูงโดยนำพันธุ์ข้าวจากทั่วทุกภูมิภาคมารวมไว้ผู้บริโภคสามารถที่จะเข้าสั่งตรงเสมือนหนึ่งว่าท่านได้สั่งตรงกับผู้ผลิตโดยตรงก็จะทำให้ได้ราคาที่ไม่สูงมากนักและก็ข้าวคุณภาพดี ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยทำให้กลุ่มเกษตรกรเนี่ยได้เพิ่มช่องทางการจำหน่ายในผลิตภัณฑ์ที่เขาได้ผลิตขึ้นครับ ในส่วนของผู้บริโภคนะครับที่มีความต้องการที่จะสั่งข้าวจาก Rice Shop ของกรมข้าวเรานะครับก็สามารถที่จะเข้าไปสั่งได้ผ่านทางเว็บไซต์ของกรมการข้าวนะครับแล้วก็เว็บไซต์ของกองพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวครับ แล้วในอนาคตทางหน้ากรมเนี่ยนะครับเรากำลังมีการปรับปรุงโดยเฉพาะนโยบายท่านอธิบดีเนี่ยท่านอยากจะให้มีร้านค้าที่เป็นร้านนำสินค้าจากทุกภูมิภาคเข้ามารวมโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่เป็นเรื่องของการแปรรูปข้าว นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมีแนวนโยบายคิดว่าทุกจังหวัดก็ควรที่จะมี Rice Shop เพื่อรวบรวมสินค้าดีๆที่ผลิตจากข้าวตั้งไปว่าจะทำทุกจังหวัดครับ
สุดยอดไปเลยค่ะ Rice Shop ที่ไม่ได้ขายแค่ข้าวสาร แต่จะรวมผลิตภัณฑ์ข้าวชั้นยอดของประเทศไทยมามัดรวมไว้ให้ได้ช็อปกันแบบสะใจไปเลยค่ะ สุดท้ายนี้ท่านผอ.มีอะไรจะบอกนักช็อปอย่างพวกเราอีกไหมอะคะ
ผลิตภัณฑ์หรือการแปรรูปข้าวจากกลุ่มเกษตรกรนะครับถ้าเป็นข้าวสารธรรมดากิโลแล้วอย่างมากสุดก็ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทแต่พอนำมาแปรรูปเป็นคุกกี้บ้างเป็นข้าวเกรียบบ้างมันจะทำให้มูลค่าเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวท่านได้อุดหนุนเกษตรกรก็เท่ากับว่าท่านได้ให้กำลังใจกับเกษตรกรได้มีการพัฒนาอาชีพตัวเองช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจในระดับฐานรากของชุมชนไทยด้วยนะครับท่านซื้อของจาก Rice Shop ก็เท่ากับว่าท่านได้ส่งเสริมเกษตรกรไปด้วยนะครับขอบคุณครับ